สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เติ้ลก็จะเข้ามาหานะคะ วันนี้ก็ เป็นวันที่พี่เติ้ลเตรียมตัวเก็บของ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เติ้ลก็จะบินไปเกาหลีแล้วนะคะ ก็ไปบินขึ้นเครื่องตอนห้าทุ่มนะคะ แล้วก็ไปกลับมาวันที่เก้า แต่ว่าของทุกอย่างก็ยังสั่งได้เหมือนเดิม แต่พี่เติ้ลอาจจะตอบไลน์เป็นช่วงเวลานะคะ ก็คือเดี๋ยวจะมาเปิด Wi-Fi ตอบไลน์ไม่มีอะไรตกหล่นแน่นอน ก็ โอนเงินยืนยันสลิป แจ้งชื่อที่อยู่เข้ามา หรือถ้าใครอยากถามรายละเอียดอะไรอย่างนี้ก็ไลน์เข้ามาทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวถึงเวลาพี่เติ้ลจะตอบให้นะคะ วันนี้เนี่ยพี่เติ้ลทาหน้าพี่เติ้ลจะเข้ามาบอกว่าพี่เติ้ลทาหน้าด้วยกันแดดเวทมนต์ใช่แล้ว กันแดดเวทมนต์ตัวนี้แหละ แต่ว่าพี่เติ้ลน่ะก็กระแดกไงแบบอยากให้มันแน่นๆหน่อย ไม่หนามากก็เอาผสมกับตัวนี้ได้ด้วยนะคะ Laura Mercier Illuminating Moisturizer เป็นตัว tint นะคะ แต่สีกันแดดของเราเนี่ยจะขาวกว่าเขาหน่อย ผสมกันอย่างละครึ่งอย่างนี้ เนื้อมันก็จะลื่นขึ้น เพราะของเขาเป็น tint เนาะ ผสมกันได้เลยนะคะ แล้วก็เอาทาไป แต่คือที่มารีวิวตอนนี้คือลืมไง ตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้ว ทาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนี่ก็มันก็ค่ำแล้ว ก็จะเอามาทาให้ดูว่ามันก็จะขาวขึ้น อันนี้มันจะเยอะมากอะ่ะ เออ พี่ต้นบีบเยอะ คืออยากได้หน้าแบบเด้งๆเงาๆแบบเกาหลีแบบอ่าอยากให้มันเงาขึ้น เพราะว่าส่วนตัวของเราเนี่ยมันมันเป็นกันแดดที่เงาอยู่แล้ว เนื้อมันก็จะเงาขึ้น เห็นไหม มันจะแตกต่างจากมืออีกข้างหนึ่ง มือข้างนี้มันจะแบบเงาเงาเด้งๆ ข้างนี้มันจะธรรมดาเห็นปะ สีตัวนี้มันจะเป็นธรรมชาติกว่า อันนี้มันก็แบบเฉยๆมือเหี่ยวไม่ต้องไปสังเกตนะ อันนี้เห็นไหมมันจะดูมีออร่ากว่า เนี่ยแหละค่ะ ก็ถ้าจะผสมก็ผสมกับอันนี้ได้ ใครที่มีอยู่แล้วแบบว่าถ้าซื้อของพี่เติ้ลแล้วจะใช้รองพื้นตัวอื่นไม่ได้ พี่เติ้ลบอกได้เลยว่าใช้ได้จะใช้ก่อนหรือจะใช้ผสมกันก็ได้นะคะ นี่ใช้ตัวนี้ก็ได้ หรือจะใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้ หรือจะผสมกันสองอันก็ได้ อันนี้พี่เติ้ลลองผสมกันดูนะคะ แล้วก็ลงแป้งตามด้วยแป้งฝุ่น แป้งฝุ่นก็ยังเป็นซอนวาซูเหมือนเดิม ไปเกาหลีก็กะจะไปซื้อมาอีก เพราะว่านี่ใช้หมดไปสี่ห้ากระปุกแล้วอะตั้งแต่คราวนั้นที่รีวิวอะแบบเนียนเทพมาก ไม่รู้ดีชอบใคร ว่าไงก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ซอนวาซูก็มีเคาน์เตอร์แบรนด์แต่รู้สึกว่าราคาจะแพงประมาณอยู่ที่ สองพันสองร้อย มีเคาน์เตอร์อยู่เซ็นทรัลบางนานะคะ ไปดูก็ได้ของซอนวาซู มี มีแป้งมีอะไรอย่างเงี้ย แต่แป้งเขาพี่ต้นว่าใช้ดีจริงๆค่ะ โอเคเลยนะคะ แล้วถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยแบบ เออมีคำถามอะไรก็เมนไว้ข้างล่าง แล้วเดี๋ยวพี่เติ้ลก็จะเข้ามาตอบให้นะคะ ไปนู่นก็จะอัพคลิปให้ดู ส่วนสั่งของก็ยังสั่งได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาหา อ่าเดี๋ยวไปนู่นก็เดี๋ยวจะมาหาไปบ่อย จะได้ไม่ต้องคิดถึงกัน บางทีก็จะมี ก็จะมีพี่ต่อที่เหงาบ้างที่อยู่ที่นี่นะคะ งั้นเดี๋ยวพี่เติ้ลไปก่อนค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ